ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม รอบที่ สาม นัดรีเพย์วูฟแฮมป์ตันเปิดลังโมลินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงแดง Liverpool ในค่ำคืนวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นหมาป่าวูฟแฮมป์ตันทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการไม่ชนะใครเลย สี่ นัดติดต่อกันจากทุกรายการล่าสุดพวกเขาก็ปลดล็อกได้สำเร็จนะครับเมื่อเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วย score หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะที่ผลงานในรายการนี้นะครับทัพหมาป่าบุกไปเจ้ากับ Liverpool ด้วย score สองประตูต่อสองในนัดแรกทำให้ต้องมาลุ้นในนัดที่สองต่อไปนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จูเลนโลเปโตกีจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานซิกินโยเปโดเนโตซาซาคาริสิตและบูบาก้าตาโอเล่ที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของเดียโก้คอสตาส่วนแข้งที่เหลือนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามส่วนผู้มาเยือนอย่างหงแดง Liverpool ทีมอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดแย่นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อยังไม่ชนะใครเลยจาก สาม นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับซึ่งประกอบไปด้วยการแพ้ในลีก สอง นัดและขั้นกลางด้วยการเจ๊ากับวูฟแฮมป์ตัน สองประตูต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพขณะที่เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้ให้กับไบรตันแบบหมดลูกไปถึงศูนย์ประตูต่อสามเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างประสบปัญหาในการจัดทัพเมื่อยังไม่สามารถใช้งานเวอร์จิลฟันไดโรเบโตฟิมิโนหลุยส์ดีอาร์สเดียโกโชตาอาตูเมโลรวมทั้งดาวินนูเยสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งหมดเกมแรกที่พบกันทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกดุเดือดโดยผลัดกันนำและผลัดกันตามรวมทั้งยังมีจังหวะ วี เอ อาร์ ลิประตูของวูฟแฮมป์ตันด้วยนะครับซึ่งกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์แต่สุดท้ายก็กินกันไม่ลงทำให้ต้องมาแข่งกันอีกครั้งนะครับเพื่อหาผู้ชนะให้ได้ทั้งนี้หากเปรียบเทียบจากฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งสภาพความพร้อมของขุมกำลังนะครับถือว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหาอยู่ในระดับใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดเจ้าถิ่นเพิ่งจะปลดล็อกคว้าชัยได้สำเร็จขณะที่หงแดงนะครับกับฟอร์มหลุดไกลไปในเกมที่ผ่านมานะครับทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาก่อนที่สถานการณ์ในทีมจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้นะครับอย่างไรก็ดีเกมนี้คงจะไม่ใช่งานง่ายของทีมเยือนเป็นแน่นะครับแต่สุดท้ายแล้วยังเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะพาลูกทีมเอาตัวรอดได้และเป็นฝ่ายเฉือนคว้าชัยพร้อมทะลุเข้ารอบต่อไป แม้จะต้องลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายก็ตามนะครับ และผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือวูฟแฮมตันเปิดบ้านพ่ายให้กับ Liverpool ด้วย score ศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับ สอง ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ